สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ วันนี้เราจะมาทำงาน <laughs> เราเราจะมาอ่านพลังงานไพ่นะคะ คลิปนี้เป็นพลังงานแรนดอมนะคะ เราจะมาดูความรักความสัมพันธ์ คนคนนี้ถ้าเขาบอกคุณได้นะคะ คนของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์แบบไหนในการเชื่อมต่อนี้นะคะ คนของคุณที่คุณนึกถึงแรนดอมนะคะ หากเขาบอกอะไรได้ เขาอยากบอกอะไรคุณนะคะ นะ ถ้าเขาพูดนะคะ ได้ เขาอยากฝากบอกอะไร นะ ถึงไพ่ของหมอแจนถึงคุณบ้างนะคะ สำหรับผู้ที่มีแรงดึงดูดมาชมคลิปนี้ หมอแจนเชื่อว่าไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้นะคะ เอาละค่ะ รับฟังข้อความที่มันตรงหรือสะท้อนถึงตัวตนของคุณนะคะ ถ้าเขาพูดได้เขาอยากฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ คนของคุณนะ คนในใจของคุณ เอาละนะ The Devil อยู่ใต้สำรับนะคะ คนของคุณนะคะ ฝากมาบอกว่า นะ เขาบอกว่าครั้งแรกนะคะ ที่เขาได้เจอคุณ เขาก็ตกหลุมรักคุณนะคะ ในทันใดเลย นะ เมื่อเขาเจอหน้าคุณครั้งแรก เขาตกหลุมรักคุณเลยนะคะ นะ คุณเป็นคนที่ เหมือนคนที่เขารอคอยนะคะ ทำให้เขารู้สึก เชื่อมั่นและศรัทธาที่จะมีความรักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง คุณเป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยน จิตใจดี ดูแลเทคแคร์ เอาอกเอาใจ และก็เป็นผู้ให้มีความอุดมสมบูรณ์ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่น นะคะ ณ สถานการณ์ตอนนี้นะคะ เขารู้แล้วนะคะ เขาเข้าใจแล้วแหละว่า คนที่เขาต้องการ คนที่เขารักนะคะ คือคุณ ตอนนี้เขากำลังเครียดและวิตกกังวล ว่าเขาจะทำอย่างไรดีถึง จะแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นณขณะนี้นะคะ อยากจะให้สถานการณ์หรือปัญหาเนี้ยนะคะ มันคลี่คลายออกไป แต่เขาก็คงคิดว่ามันอาจจะไม่ทันหรือเปล่านะคะ เขาไม่ได้อยากปล่อยคุณไป เขาไม่ได้อยากเสียคุณไป และเขาก็ไม่ได้อยากจะเสียใจนะคะ เขาไม่ได้อยากปล่อยคุณไปเลย ในความห่างไกลของเรานี้นะคะ ในความอึดอัด นะคะ ในความรู้สึก ต้องการ ในความที่อยากอยู่ใกล้กัน มันเป็นความรู้สึกที่ นะคะ ยากที่จะ เขาเรียกว่าบรรยายนะคะ พรรณนา ในความรู้สึกที่มีต่อคุณนะคะ มันเป็นความรักหลงไหลคลั่งไคล้นะคะ ไม่อยากให้คุณไปไหนจากเขา ไม่อยากให้คุณห่างเขา ความรักความสัมพันธ์นี้นะ มีสถานการณ์ที่อยู่ไกลกัน และยังไม่เป็นใจในสถานการณ์ที่อาจจะไม่เป็นไปอย่างใจที่เขาคิด ตอนนี้เขาคนนี้กำลังเสียใจอยู่ นะคะ เขากำลังเสียใจอยู่ เขาจะไม่ปล่อยคุณไปนะคะ The Devil เกิดขึ้นตรงนี้นะคะ เขาจะต้องทำอย่างไรก็ได้ นะ หมอแจนเชื่อว่าเขาจะคิดหาวิธีการนะคะ ที่จะไม่ปล่อยคุณไป ที่จะกอดรัดหรือเหนี่ยวรั้งคุณไว้ในความรักความสัมพันธ์ <coughs> ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่เงียบและดูเหมือนไม่มีความหวังหรือเศร้าเสียใจนะคะ เป็นสถานการณ์ที่ยังไม่เป็นไปอย่างใจ แต่เขาคิดว่าในอนาคตเนี่ยนะคะ สิ่งที่เขาคิดไว้นะ มีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาจะเตรียมทำนะ คนคนนี้แอบสืบและแอบส่องดูคุณอยู่ตลอดเวลา นะคะ เอาละ energy ที่หนึ่งนะ จบไปของใครไม่รู้นะ เดี๋ยวเรามาดูต่อ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูต่อซิว่า ความในใจถ้าคนของคุณบอกคุณได้อยากบอกอะไรนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะ อ่ะ มาดูพลังงานข้อความที่สอง <coughs> อ่ะ ขอดูซิ คนของคุณที่อยากบอกคุณความในใจ อ่ะ เอาข้างล่างบ้าง เอากลางๆบ้าง หนึ่งไม้ สามดาบ อ่า สามดาบกับเก้าดาบก็มา ขนาดไม่ได้เอาข้างบนแล้วนะ เอากลางๆแล้วนะ อ่า สี่ไม้ คนของคุณบอกว่านะคะ เขาเสียดายโอกาสนะคะ ที่ ที่รู้จักคุณ ที่รู้จักคุณผ่านงานแล้ว ที่เราพูดคุยติดต่อสื่อสารกันผ่านงานแล้ว เขากำลังเสียดายโอกาสที่ไม่ได้พูดตรงๆ ไม่ได้พูดชัดเจน ขอคุย ขอคบ หรือขอจีบ หรือขอคุณเป็นแฟน เขาคิดและวิตกกังวลเกินไป กลัวคุณจะไม่ชอบเขา กลัวคุณจะหาว่าเขาเจ้าชู้ กลัวคุณจะคิดว่าเขานั้นใจเร็วด่วนได้ หรือรีบร้อนเกินไป ยังไม่รู้จักอะไรกันดีพอ เขาก็เลย นะคะ ยังไม่ได้คิดที่จะพูดหรือจะบอก หรือจะแสดงออกซึ่งความรู้สึก นะ ตอนนี้เขาคิดว่าเขาอะนะคะ ยังมีความมั่นคงและมีความมั่นใจหรือมีความหนักแน่น คุณคือคนนั้นนะคะ ที่เขาจะจีบหรือจะมอบความรักให้ จะที่มี passion นะคะ เขาอยากจะเริ่มต้นสร้างครอบครัวหรือสร้างบ้านนะคะ ซื้อที่ดินสร้างบ้าน เริ่มต้นครอบครัวหรือสร้างครอบครัว หรือเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ที่มันดีๆอะนะคะ โอกาสนั้นน่ะนะคะ เขา ไม่ได้พูดไม่ได้บอกกับคุณ ซึ่งตอนนี้ เขาอาจจะคิดว่ามันอาจจะสายเกินไปแล้วไหม เขากำลังเสียใจหรือเสียดายโอกาสนั้นที่ไม่ได้จริงจัง นะคะ เอ่อ ชัดเจนกับคุณนะ มัวแต่เครียดหรือวิตกกังวล เพราะว่ากลัวคุณไม่ชอบ กลัวว่าความรักความสัมพันธ์ของเราจะไปไม่ได้ถึงวันที่จะแต่งงาน หรือเขากำลังคิดว่ากลัวเขา นะคะ อาจจะ ไม่พูดแต่ปากแต่ไม่สามารถทำได้นะ โอเคนะคะ อันนี้ energy ที่สอง <coughs> อ่ะ เรามาดูข้อความที่สาม นะ เรามาดูข้อความที่สามสิ เดี๋ยวหมอขอใช้ข้อความนะ สีดำนะ เขียนไว้เองนานแล้ว อ่ะ มาดูซิ ตั้งแต่หมอแจนทำช่องนี้ใหม่ๆนะคะ หมอเคยใช้แล้วพลังงานอันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คซิว่าอันนี้จะตรงไหม มาดูซิข้อความที่สาม คนคนนี้จะบอกอะไร เว้นดาวเดือนบนฟ้านอกนั้นฉันมอบให้เธอ ผมรู้ตัวช้าไป คิดถึงคำสั้นๆที่อยากบอกเธอ ผมอยากโตขึ้นเพื่อได้เป็นคนรักของพี่อีกครั้ง ฉันแกล้งมองไปรอบๆ แต่จริงๆฉันมองคุณนะคะ คนคนนี้รอคอย รอคอยที่จะเจอหน้าคุณ ที่จะบอกความรักความรู้สึกเขารู้ตัวแล้วว่าเขาชอบคุณ เขาอาจจะช้าไป มีพลังงาน energy ความรักความสัมพันธ์ที่คนอายุน้อยกว่าด้วยก็ได้นะ พลังงานที่สามไปแล้ว อ่ะ ข้อความที่สี่มา เรามาดูไพ่อันนี้กันนะ ถ้าเขาอยากบอกได้ คนของคุณอยากบอกอะไรนะ รับแต่พลังงานที่เป็นของคุณนะคะเพื่อนๆ <coughs> มา มาดูซิ ใบแรกนะอ๋อคิดเสร็จเลยอ๋อ คนนี้กำลัง feeling in love อ่ะ เขาบอกว่าเขาส่งนะคะเขาส่งความรักเขาส่งรอยจูบนะอ่ะเขาส่งรอยจูบอ่ะเขาส่งเขาส่งหัวใจอ่ะเขาส่งรอยจูบส่งหัวใจรักที่เขาจูบแล้วเขาก็ฝากสายลมนะสายลมแสงแดดนะคะยามค่ำคืนหรือกลางวันหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาส่งมาถึงคุณนะคะคุณได้รับมันหรือยังคุณเห็นไหมความรู้สึกความรัก นะคะเขากำลังมีความรักหรือมีความรู้สึกอ่ะเออ in love กับคุณอ่า in love ก็มานะคะ เขาบอกว่ามันปลอดภัยนะความรักครั้งนี้ให้เรายืดหยุ่น เขาอยากโทรหาคุณอยากมาบอกคุณว่า นะว่ารักนะใครคนหนึ่งนะคะกำลังรักคุณมากๆเลยนะคะอยากโทรหาคุณอยากส่งข้อความส่งเมสเสจรักหาคุณ ตอนนี้เขากำลังคิดถึงคุณนะคะและบอกว่ารอข้อความหรือรอจดหมาย เอาง่ายๆแหละจดหมายรักหรือข้อความรักที่เขาอยากบอกหรืออยากโทรหาคุณอยากส่งหาคุณเนี่ยคุณได้ยินไหมเออนะคะความรักครั้งนี้มันปลอดภัยนะให้เรายืดหยุ่นนะคะมันสามารถไปได้อืม เขากำลังมีหัวใจรักที่อยู่เขากำลังรู้สึกรักคุณความรักครั้งนี้เขาจะพยายามยืดหยุ่นมันปลอดภัยที่จะรักแสดงว่าต้องอยู่ไกลกันนะคะจะยืดหยุ่นในความพลังงาน เขาอยากโทรมาบอกคุณว่ารักนะตอนนี้เขารักคุณมากเลย นะคะ อาจจะอยากโทร แต่ไม่ได้โทรหรือไม่ได้ส่งข้อความหรือไม่ได้ส่งเมสเสจก็ได้นะคะ เออหยิบโทรศัพท์แล้วแต่อาจจะไม่ได้โทรนะคะ มี energy cassette คือคนเก่าๆด้วยนะคะอันนี้เป็นคนเก่าๆนะแสดงว่า คนที่หันหลังให้กันแล้ว ยกโทรศัพท์อยากโทรหาหรือพิมพ์ข้อความแล้วแต่อาจจะไม่ได้ส่งก็ได้นะคะ เออคุณรู้บ้างไหมอะไรประมาณนี้อันนี้เป็น energy เก่าแสดงว่าคนเก่านะคะเขาบอกว่าสิ่งนี้นะคะ เขากำลังย้อนคิดเออนะ ย้อนคิดสิ่งที่เคยมีความสุขกับคุณที่เคยรักกับคุณนะ มันนะ มันจะจบมันจบลงแล้วใช่ไหมเออ เขา ไม่ได้อยากให้มันจบอะนะคะเออเขาอยากเจอคุณนะคะ เราจะยังมีโอกาสได้มาเจอกันไหมเอออันนี้อาจจะเป็น energy ที่แบบว่า ห่างกัน อาจจะไม่ได้แฟนเก่าไม่ได้เป็นความรักครั้งเก่าก็ได้เขาอาจจะคิดถึงตอนที่เคยคุยกันเคยเจอกันและอยู่ดีๆนะเขาอาจอยากจะโทรบอกรักส่งข้อความแต่ไม่ได้ทำนึกถึงเหตุการณ์ที่เคยเจอกันหรืออยู่ด้วยกันนะคือเรื่องเก่าๆเดิมๆที่มันเป็นความสุขเพราะอันนี้มันเป็น energy ความสุขหมดเลยเรายังจะมีโอกาสได้เจอกันอีกไหมอะไรแบบนี้เออในลักษณะที่แบบว่า ทานกาแฟด้วยกันมานั่งเจอหน้ากันหรืออะไรประมาณนี้นะเรามีโอกาสที่จะได้พบกันอีกไหมอืมเออนะมีฉันกับเธอจะมีโอกาสได้พบกันอีกไหมนะกำลังคิดถึงนะสิ่งที่ดีๆอยู่นะ ใต้สำรับนะคะเขาบอกว่ารอคอยเออรอคอยที่จะยูเนียนนะ รอคอยเวลาที่เราจะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง สองสามสี่อ่ะอันที่ห้าสุดท้ายนะ ข้อความสุดท้ายความรู้สึกของเขาที่ส่งมาหาคุณคนคนนี้มีลักษณะแบบไหนอ่ะมาดูซิจะตรงใจของใครบ้างคนคนนี้ของคุณมีลักษณะแบบไหนคนที่พลังงานแรงที่สุดเนี่ยในสี่ห้าข้อความเนี่ยเออสี่ข้อความเนี่ยนะคะมีลักษณะแบบไหน The Chariot นะคะเป็นคนที่แตกต่างกับคุณ มีระยะทาง เผลอๆอาจจะเป็นคนสองคนที่ชอบคุณอยู่ในสถานที่เดียวกันก็เป็นไปได้นะคะสำหรับคนที่คุณมีเสน่ห์มากๆเลยตัวคุณเองจะรู้แหละนะคะว่ามีใครสองคนแอบชอบคุณอยู่ไหม ระยะทางระยะห่างเขารอคอยที่จะเจอคุณคนคนนี้มีลักษณะที่เข้มแข็งนะคะ แล้วก็แตกต่างกันกับคุณนะคะเออเป็นคนไม่พูดไม่โรแมนติกนะมีเครื่องแบบด้วยไม่รู้เครื่องแบบอะไร อยู่ห่างกับคุณน่ะนะคะ อืม คนที่ร่วมงานกันราศีกรกฎราศีมีน ยังไม่บอกความรู้สึกนะคนที่คุณเคยเจอในอดีต อ่าเพื่อนร่วมงานในอดีต นะ ทหารได้ตำรวจได้วิศวกรคนในเครื่องแบบคนอายุน้อยกว่าได้ลักษณะนะ คนที่รู้สึกดีต่อกันแต่ยังไม่ได้บอกรักแน่เลยนะคนปากหนักเออคนปากหนักนะคนปากหนักแหละนะร่วมงานกันนะร่วมงานกันนะคะคุณร่วมงานกันแล้วนะ คุณร่วมงานกันแล้วเจอหน้ากันแล้วแหละเอาง่ายๆนะมาดูซิ อิทธิพลจริงไหมที่เขายังไม่ได้บอกรักคุณหรือจีบคุณจริงป่ะอ๋อจริงด้วยชัดเจนนะเจ็ดดาบนะคะหลบหลีกหลีกหนีหลีกกันอยู่นั่นแหละหนีกันอยู่นั่นแหละมีพลังงานชาวราศีเมษใต้สำรับนะคะ เอาง่ายๆเลยคนคนนี้น่าจะไม่มีพลังงานเป็นเด็กนะหกถ้วยอาจจะหมายถึงว่าคนที่คุณเจอแล้วในอดีต คนที่ร่วมงานในอดีต นะปิดบังซ่อนเร้นหรือหลบหลีกที่จะ <coughs> ที่จะไม่บอกความรู้สึกคุณเออซ่อนเร้นความรู้สึกนะปิดบังซ่อนเร้นความรู้สึกเขารู้สึกดีแต่เขาไม่บอกนะ Emperor มี energy ที่เป็น ชาวต่างชาติก็ได้คนที่เก่งๆนะ หัวหน้าเจ้านายหรือคนที่มีพลังอำนาจในตัวตนเขาเรียกว่าคนที่มี บารมีในตัวเองอะนะคะ ทำงานที่มีระดับนะ Emperor มีความมั่นใจในตัวเองนะมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆคนคนนี้ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย ชอบไม่ชอบคลิปแบบนี้นะคะ คอมเมนต์บอกหมอแจนได้นะ เอาราคานะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ